สวัสดีจ้า มาจ้า มาลุ้นลาวสตาร์นำแม่มิลาพี่น้อง ลาวสตาร์เพิ่นจะออกบ่าย 3 45 นาทีเนาะจ้ะเนาะ แม่มิลาจะเอาลาวสตาร์ลงก่อน ค่อยเอาฮานอยลงเด้อจ้ะเด้อ ของวันที่ 23 เพิ่นออก 80 634 เนาะ เพิ่นออก 634 บน พี่น้องมีทั้ง 3 ทั้ง 4 ทั้ง 6 สามตัวนี่ ล่าง 80 80 พี่น้องเวลาเพิ่นออกแม่มิลาเบิ่งเนาะ เพิ่นจะหยุดตัวนี้ก่อนเนาะ หยุดเลขล่างก่อน หยุดเลข 8 แล้วก็มาหยุดเลข 0 แม่มิลาก็ลุ้น ลุ้น 8 มาแล้วหลัก 10 ว่าซั่น แม่มิลาเข้าไปเบิ่งในจอยามเพิ่นถ่ายทอดเนาะ เลข 8 นี่หยุดแล้ว น่าสิเป็น 84 85 86 สินะ เป็น 80 มาอยู่นำกันล่ะพี่น้องนี่ 8 กับ 0 เพิ่นออกเลขล่างบน เพิ่นออก 634 ว่าซั่น แม่มิลาเข้าตรงนี้เด้อจ้ะเด้อ แม่มิลาบ่ได้เขียนลงในนี่เนาะ พี่น้องชอบก็สิจัดไปละ 3 หลัก 10 4 หลักหน่วยจ้ะ เข้าที่ 3 4 มีฮอด 6 เนาะพี่น้อง สามตัว พี่น้องทางกรุงเทพฯคือสิหมุนเอาได้คักเนาะนี่เนาะ สามตัวนี่หมุนทุกวัน ปังทุกมื้อ 80 ว่าซั่น เขาวิ่งรูดอยู่ตัวนี้เด้อจ้ะเด้อ เขาวิ่งรูดอยู่ตัวนี้ เขาวิ่งรูดที่ 8 กับ 4 เพราะว่าเพิ่นออก 34 กับ 80 เนาะจ้ะเนาะ 80 34 ตรงนี้ ตรงนี้บ่มา ล่างบ่มา 0 ชอบเลข 0 พะนะ เอาจ้ะ เอาคลิปสั้นๆ เนาะจ้ะเนาะ แคปหน้าจอตรงนี้ เข้าปังๆ ได้วิ่งรูดบนและล่างเนาะจ้ะเนาะ เอามาลุ้นเบิ่งของวันที่ 24 จ้ะ มื้อใดยากกะสายคือเก่าล่ะพี่น้อง สาย แต่ว่าเพิ่นออกเวลานี่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นออก 15 นาฬิกา 45 นาที ว่าซั่น ลุ้นลุ้นเด้อจ้ะ เฮ็ดออกมาก็สิได้ประมาณนี้ล่ะ สูตรคำนวณบนหลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 7 ได้ 3 ได้ 4 หลักหน่วยได้ 2 ได้ 3 ได้ 4 แม่มิลาจัดไว้จักสี่คู่เนาะจ้ะเนาะ 72 73 72 เอา 74 พี่น้อง เอา 74 42 43 42 43 แม่มิลาสิจัดไว้สี่คู่ส่ำนี้ พี่น้องก็ชอบก็จัดไปจ้ะ หลัก 10 คือตรงนี้ หลักหน่วยคือตรงนี้ เอา 77 78 สูตรคำนวณล่างเด้อจ้ะเด้อ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ชนจ้ะ หลัก 10 ชนได้ 7 ได้ 8 หลักหน่วยได้ 7 8 9 ว่าซั่น 87 อันนี้ 78 แล้ว เอา 88 89 จ้ะ 88 89 เลขออก 80 ที่บ่มาอยู่ที่ 88 89 พี่น้อง เลขมี 0 เนาะ แต่ว่ามันสิมาเบิ้ลบ่ หรือสิมา 33 หรือสิมา 88 77 งาม เลขมื้อนี้งามเด้อจ้ะเด้อ วิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูดบนล่าง วิ่งที่ 7 เด้อจ้ะเด้อ ชนกันอยู่ที่ 7 ตรงนี้ บนล่าง 7 กับ 3 เอา 8 พี่น้อง เอา 7 ตรงนี้ 7 ตรงนี้ 8 วิ่งรูด 7 กับ 8 นะพี่น้องเนาะ ชอบตัวใดก็จัดเอาเด้อจ้ะเด้อ เอาประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ สามตัว จัดบ่พี่น้อง เฮาจัดไว้จักคู่เนาะ สองคู่ 734 เอา จัด 734 7 จัดไว้ลุ้นเด้อจ้ะเด้อ บ่ให้มักบ่ให้ซื้อดอก ให้เบิ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ 734 แล้วก็ 3 743 ตัวเดียวกัน เอาจัดส่ำนี้จ้ะ จัดเท่านี้ล่ะ เอาแคปหน้าจอไว้ลุ้นจ้า ประมาณนี้นะจ้ะเนาะ ขอให้เฮงปังๆ รวยๆ เจอกันในคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ประมาณนี้จ้า รวยๆ ทุกวัน สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า